สักการะพระบรมสารีริกธาตุและชมสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ ของพระธาตุเจดีย์อีกแห่งของภาคอีสาน พร้อมทั้งชมบารมีแห่งพญานาคที่ปกปักรักษาพระธาตุที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พระธาตุหลวงชุมแพ วัดแจ้งสว่างนอก อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วัดแจ้งสว่างนอกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยการนำของเจ้าอธิการกวยสุมโน วัดแจ้งสว่างใน ได้นำพระภิกษุสามเณร พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านในละแวกมาช่วยกันสร้างวัด ต่อมาวัดแจ้งสว่างนอกก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด และครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ รัฐสภาไทยมีการมอบพระบรมสารีริกธาตุให้ทุกอำเภอทั่วประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางหน่วยงานราชการและคณะสงฆ์ในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จึงได้ปรึกษาหารือกันว่าจะนำพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานณที่ใด จนท้ายที่สุดก็ได้มีมติที่จะนำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ณวัดแจ้งสว่างนอก ตำบลโนนสะอาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เนื่องจากวัดแจ้งสว่างนอกมีพระธาตุอยู่แล้ว แต่เดิมพระธาตุหลวงชุมแพเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่องค์ดำ โดยได้วางศิลาฤกษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม งบประมาณการก่อสร้างเบื้องต้นกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในของพระธาตุนะคะ เข้ามาข้างในแล้วรู้สึกเย็นกายสบายใจมากๆค่ะ ทั้งที่ในนี้ก็มีแค่พัดลม แต่อากาศโปร่งโล่งสบายเหมือนมีเครื่องปรับอากาศเลยค่ะ เรามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุไปพร้อมกันเลยนะคะ นอกจากพระธาตุเจดีย์จะมีพระบรมสารีริกธาตุให้เราได้สักการะแล้ว ก็ยังมีพระพุทธรูปและพระแก้วมรกตที่มีพุทธลักษณะที่วิจิตรงดงามมาก ตั้งอยู่ภายในองค์พระธาตุทั้งสี่ทิศ พร้อมด้วยพญานาคที่เลื้อยพันอยู่บนคาน เป็นสถาปัตยกรรมพญานาคที่เรายังไม่เคยเห็นที่ไหนในจังหวัดขอนแก่น ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าทางเข้าพระธาตุเจดีย์มีพญานาคแผ่พังพานอยู่สององค์ และหางก็เลื้อยพันไปทางด้านหลังขององค์พระธาตุมีลักษณะแปลกตาและน่าเกรงขามมาก แต่ก็งดงามไปอีกแบบค่ะ และนอกจากนี้ก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระเจ้าใหญ่ ประดิษฐานอยู่รอบพระธาตุทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์เลยทีเดียวค่ะ เดินออกจากกำแพงขององค์พระธาตุเจดีย์เราก็จะเจอลานเทวสถานที่ประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณ พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ เชื่อกันว่าผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เมื่อบูชาท้าวเวสสุวรรณเป็นประจำ จะช่วยเสริมสิริมงคล เสริมอำนาจบารมี บันดาลโชคลาภความร่ำรวย อีกทั้งยังช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคลต่างๆ หากกระทำการสิ่งใดก็จะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง จึงทำให้มีผู้ศรัทธาและนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณกันอย่างแพร่หลาย ศาสนสถานที่สำคัญอีกแห่งที่งดงามด้วยสถาปัตยกรรม และทรงคุณค่าทางพระพุทธศาสนา พระธาตุหลวงชุมแพ